ร่วมทั้งหมดเป็นเท่าไรลูกคาน้ำใม่เขาซิปเขาซิปบ่ขันได้เงินนั่นจำนวนพวกเจ้าขายน้ำใหม่นี่ช่วยเจ้าเชียาไปซื้อยังแน่นี่ฮะไปซื้อเกลบโงมีเกลบเจ้าซื้อเกลบโงมีเกลบเจใส่เกลบน้องเจ้าใส่เกลบน้องโอ้เจ้าซื้อยังลูกซื้อเอาบอกซื้อดูซื้อั่นน้องหั่นโอ แม่บ่กเลยเชือเกือบหายบอกคือผมมีเงินเชือเกือบลูกผมมีเงินเจ้าก,ก็เลยไปหาหน่อใหม่เพื่อจะได้เงินไปเชือกโอ้โหผู้นี้พี่น้องไอ้คุ้มคิดดีได้ผู้นี้ผู้นี้ได้ใช้หน่อใหม่ไพ่เป็นคนไปหาหลูกซื้อในใจเจ้าเสื้อนังเตยตังเอ๋อไพ่เป็นคนไปหาหน่อใหม่ลูกอเองเจ้าเองผู้นี้ได้ซื้อยังลูกซื้อนังนั่นซื้อนังนั่นนังนั่นอ๋อ ใช้ใช้ทง 10, 000, ิปพันบ่ทำไมยังละ่ะทำไมไล่บ่เออทง,งใหญ่ๆนกับทงชิปบ่ตัวใหญ่นกับิพันบ่นี่น 10, 000, อเออทงเศ้าพันใช้แมงหนึ่งใช่ป่ <c oughs> ใช้ 20, 000, ออชิพันบ่เออเออบบงบงบบังชิลงบิงกัน ทงสิบพันเออตัวใหญ่นี่ยทงเทง่าไรทงเศร้าป่ะทงเศร้าพันป้าทุกพี่น้อ,นองเลยกะเพราะซื้อซอยข้าเจออ้าจะได้ทงสิบพันเนี่ยเด้ขายจากทงอะไรแต่เช้ามาหนิบ่ยังพูดทันได้ขายเลยป่ะโอ้ยแต่อีตดุแท้ผูดนนได้บอกประชาชนเ,เป็นนี่จะบอกเป็นบ่ล่ะฮะคนใด้บอกประชาชนเป็นนี่เดี๋ยวซื้อซอย ก็เจ้าวบากบอกภาษาลาวโมเป็นเลยบ่คนใดวอาเป็นคนใดวอาเป็นพรุนี้วอาได้บ่บ่บละจะบอกภาษาลาวเป็นบ่ลูกโมเป็นโอ้คนใดวอาเป็นนี่เชียวขนมหายแจ้งนอยนี่วอาบ่เป็นจะคนเลยพี่น้องเอ้ยเอ้ามูมีไครบอกภาษาลาวเป็นผู้สาวมาแปลภาษาให้แน่นะ อามอ,อเอ้ยมาเป๋ปปนนอภาษาใหไอ้แน่จะวอาเป็นบ่คนหน้าวอาภาษาลาวเป็นบ่มาเปลอแค่แน่น้องๆเขาปูหูนี่ไ <c oughs> ปวิทยาเขากล้องย่านย่านดังคนนะโอเคพี่น้องไงเดี๋ยววิลี่จะสื่อซอยน้องก,ก็โทษนะอ่าคนนี้ก็ได้บอกคนใดที่วอาเป็นแน่ภาษาลาวอันนี้วอาเป็นน้อยนึงบ่บอกเป็นน้อยนึงเน,น,น,งนะาะโอเคตอบได้ อันนี้ขอ,อ,องไพรนี่ลูกของไพรนี่ของน้องคนนะโอ้ท่ายจะจะขายนี่ลูกชา,า,าวพันชาวพโอ้เนี่ยผู้นี้ผู้ีว่าเป็นนี่นี่ผู้นี้ว่าเป็นใช้ของเทงทก่าได้นังของเก่าทองตาลัลูกชิพั่นชิพันอ๋ออีหล่ายจะขายตรงชิพั่นอันนี้ทองชาวพันเป็นไงน้องใหม่ตุ่มเราบอกนี่หานั่งหรือว่าหรือว่าน้องใหม่หามาเมื่อนีร่บอก โอ้ยหลบหาบฮะทราเช้านี่โอ้เบิงบ้งเบื้งเราตั้งแคมขายของมันบ่ค่อยได้ขายพี่น้องเยอลยมันรถผ่านไปผ่านมาเขาบ่ค่อยจอดในถนนหนองเพิ่นนี่แหละโอ้ยพากันมาขายสามสี่คนนี่เบื้งเด้ออันนี้ชา,าวพันมีธงชาวพันมีธงเดียวเนาะลูกเนาะอันนี้ชิพันมาเลยน้องใหม่ยังนี่ฮะป่องคือพวกแมนน้ำงใหม่ไรน้องใหม่ยังนี่แล้วนล้วไม่ผางแมนบ่ะน้องไม่ผ่ามน,นามานางังอ๋ออ๋ออ๋ อ, hier, อันนี้ฮะอันนี้ฮางน้องไม่ไล่บอโดยไม่เท่าโดยไม่เท่าแอ้ชื่อซอยอันนี้ธงสิบพันบอหนิกะธงสิบพันอพี่น้องเลยหูวจักความได้เล็กน้อยเนี่ยนรถเทามีอยังเน่วะเครื่องที่เอามาแจกมันมีอย่างเนี่ยทำส้มขนมทำส้มขนมบอเออกินบอดีด้ไอเชียวไห้กินบอ กินขันให้กับเจ้ากิดกินมะลุกกินเนาะอืออืออืแล้วขายแต่เศร้านี้พี่น้องเลยเจ้าขายแต่เศ้ายังพระท่านได้ขายเลยแต่เศร้ามาหนิฮะขายก็บปุรลายขี่ทงใน่เศร้าสี่สิบหกสิบแปดสิบเกาพันหนึ่งในพี่น้องเลยน้ใม่เบนี้ฮะลูกชูชอยขอบใจลูกเออเอาถือถือของไพของมั่นถือขงไพ่งมั่นได้อายซือชอยอายซเสอยบรจุคนเลยเอาถือของไพ่งมั่นใครจะู้วของไพ่จากทงนี่ขงไพตัวนี้เอา พู้นี้ลายกรมูนี่่นีลายกรมูเอออีลานี่อีลานี่ช่องสีทเจ้าออพี่น้องเลยซีป๊อบเราจีนัร็อสี๊อบเราจีไดยไซี่ป๊อบเราจนั้อันนี้อันนี้อันนี้ทงเดียวเช่าพันมาหลกเออพนี้นัโอเคโอเคหูแะ้วบ้านี้เพี่อน้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไอทายลูกกอนหนึ่งไปถเด้ละยืนยืนไอทายลูกนึงก้นึงเนี่ยมกล่องได้ลกได้ แจงบอปองแจงบอแจงบองน่าเดียวอาบ้างลงหลานเดียวไอเชียวดีโด้เด้อเดียวไอเซื้อซอยเด้ออ่ะเดียวไอเชือซอยข้าเจ้าเบอร์นี่แหละมันคั่มแล้วพี่น้องเลยมันคั่มเลยกับบุ้มีไผ่สือซอยข้าเจ้าแบบว่าแบบมันบางคนหนาวง่ายๆเด้อคือคนในเมืองเน <osc> ี่ยกลายไปกันมากข้าเจ้าบุ้มหูได้ว่ากระตูบนิดหน่อยที่ว่าข้าเจ้าเห็ดแคมทางนี่มันคืออีหยังน่นนะมันคือห่านคล้ายเครื่องนะพี่น้องเลย มันคือแบบบอนที่ขาจอเอาชัดปลาเอาพวกเอาไหมมาขายใแต่นะว่าคนในเมืองนะ่ะคนในเมืองข้เจ,จ้อจะบุหูขึ้นนี่ค่ะอันนี้คอยผู้กายไปไกันมากยังบว่าบหูยังบว่เข้าใจได้มันคืนยังเนี่ยนี่แปบลบว่าขาเจ้าจมาว่างแปบลบว่าคือขาเจ้าจมาว่างแบบนี้ถ้าใครขี่รถกายไปไกันมากหรือว่าเอฟซีจากทางพังท้ยกายไปไกันมากเนี่ยเห็นน้องๆข้เจ้อแบบยูแบบจุ่จมๆบางทีนะคือขาเจ้าจมาขายของในพี่น้องเลยอันนี้ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงด้าไอ้นักบุหรุนักฟังก่อนเ้อเดี๋ยวเอาดีดอไว้ก เดี๋ยวไอซี่แบงอันนี้พี่น้องเลยเป็นของ f อผู้ใจบุญเนาะเออเป็นของ f อฟซเพิ่นใจบุญที่ว่าเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเลยเพิ่นฝาก<ม>ขึ้นมาตั้งแต้มือก้อนผ<ม>ู้แหละแฮมเบลี่มาสื่อเครื่องซอยน้องๆแล้วก็อ่าแฮมเบลี่เอาเิลี่กับแบงไปสื่อขนมซิดิโด้แล้วก็สื่อเกิร์บนะพี่น้องเลยเนาะอ่าสื่อเกิบการะลานปลายพี่น้องเลยคืออันนี้ฮะกับเป็นเงินอายเพิ่นนั่นแหละที่เิลี่จะสื่อซอยน้องๆนะพี่น้องเลยเพราะว่าเอฟซีพวกนี้ใจบุญบางเทือนอ่ะ คือเพิ่อนโบนีมากสิน่ะพี่น้องเอ๋เพิ่นกะใบเหนือเสื้อใจเห้ามาสิน่ะเพิ่นกะฝากเงินให้เพิ่นว่าแล้วแต่สิเอาไปซื้อยังกระซื้อฮะเอาไปซอยคะเจ้าเด้อบิลลี่กะหับปากพี่น้องกะคือเนี่ยนี่แหละบิลลี่กะเอาเงินเพิ่นมาซื้อน้องไม้แล้วกะเอาเครื่อง,ต,งต่างๆใหน้น้องๆน้องไม้นี่กะซื้อเมื่อกะเฉพาะคอยคนเดียวนะกะทงนึงกะกินโบบัดดอกพี่น้องเอ๋เฉพาะคอยคนเดียวอ่ะที่เขาซื้อหลายๆทงนั่นนี่ฮะเขาเอาไปให้ผู้อื่นนั่มพี่น้องเอ๋เอาไปให้พี่น้องบ่แล้วกะให้ผู้เฒ่าตาามๆบ้นนั่นแหละะเจ้ากินนพี่้อมตาม คนที่ว่าแบบบุคอยได้กินน้ำใหม่นะคนใดที่กินน้ำใหม่ดูดเขาจอก,กับบุคอยอยากกันนายพี่น้องเลยเดี๋ยวเขาจะแบ่งให้น้องๆก่อนเดี๋ยวไอซีแบ่งอ่ะปรุงลงก่อนลูกเลยปรุงลงก่อนเอางี้เอาเอางี้ก็ได้อ่าถือมาลูกเอามาไหวทายรถได้ห็ไหมเดี๋ยวไอซีเอาเงินหายจะน้อยเด้อเอามาถือมาพี่ลูกน้ำใหม่หล่าถือมาพี่เด้อเบิ้งเครื่องนี่พี่น้องเลยข่อยซื้อสร้อยขาเจ้านี่จะมาเบิ้งนี้ทายรถนี่จักกระยังจักเอียงข่อยซื้อ ข้าเจ้าพี่น้องไงเพื่อนคุณเอออะไรล่ะเออเอาไว้เด้อเด้อมันบริขายเลยบ่นังบ่ละแต่สาววันนี่บ่ค่อยได้ขายเลยบ่กข้าเจ้าบริจอดซื้อเลยอ๋อมันเป็นตูบน้อยพี่น้องเไยเขาบุ้งหูเขาขังคนเขาบุ้งหูป้าไปยืนตูบเขาป้าจะเพื่อนไงพี่น้องหันแนมไกลๆนี่เป็นตะหัวเลยตูบน้อยหนึ่งมันมีใบใหม่แห้งมี่ยังนะ และน้องใหม่กะมันเขาว่างก็คือแปลว่าบางคนเขาบอกเขาใจเข,เขาก็ย่านบุกามาจอดซื้อพี่นอ้องเลยเดี๋ยวมันดเด้เดวเชวดีโดให้เด้อให้เจ้า,าสองอันเด้อ มาว <Okay. S 1> <Means>. ่างมาเห็นกล้องก็ได <up here. S 2> uh, so, uh, so ้เหนาข้ามจันทร์นะจันทร์นะเวลาเวลาผู้หญิงห้ยคลองอ่ะนกเอาได้ลูกได้นกบุงจีได้ใจได้หาผู้นี้นกบังเอออันนี้ท่ออยู่นี่ฮะพวกเจ้าปั่นกันเด้อกระมูเด้ออันนั่งหน่อยในช่องอันนะนกกดใจก่อนเออแล้วก็ถอดเด้อไม่บังใส่ไม่ผู้นนี้ผู้นี้บอกว่าภาษาาลวเก่งแน่เป็นแน่นอนนึงบนโลก ồ con này tuyển nhữa thật đấy ạ mày xem này ăn là ừ ăn đi mua tăng làng gần nè. ôi thua được chị lòng đấy nghe là À. đi làm á vì mấy ăn đi สองอันเลยลูกเด้ออันนกขอบใจเด้อลูกนกขอบใจเป็นบอกนกขอบใจเออไอ้ลูกอ่ะเดี๋ยวจะพาไปลูกเอาขนมกันเด้อ <c oughs> กินขนมกันเอาขนมกันละ <c oughs> นี่แหละพี่น้องเลยเนาะเงินเนอฟซีเงิน <c oughs> เอฟซีเงินผู้ใหญ่ใจบุญมันหายมากจริงพี่ลีกอะเขามาแจกมายายมาสื่อเครื่องซอยกับเจ้าแต่คือคันสื่อไปเนี่ยทำมาขั้นสื่อเละลายจริงนะ ่อยแซวไปเห็ดยังได้คอยๆเห็ดยังบ่ได้มีแต่หายคนอื่นกินอะไรพี่น้องเลยเพราะว่าคอยจิปกินแต่น้องใหม่น้องใหม่เละลายน่มันกินโมบิกหรอกยังเก่งก็คือคอยว่าแหละว่าท้งหนึ่งอ่ะคอยกินโมบึดฉ่ำท้องหนึ่งเฉพาะในเฮือนข้าเจ้าก็กินน้องใหม่เพราะว่าน้องใหม่เนี่ยคอยซื้อคู่มือน้องใหม่นี่เพราะว่าคอยซื้อซอยข้าเจ้าแล้วก็คอยหายคนอื่นกินคู่มือเฮือนหายผู้นั้นหายผู้นี้กินมึงทีกับแบ้งแถวๆนั่นแหละบางเทือลงเมื่อแถวเสียบนมีคนหูวจักยืนว่าน้ำกันกับเอาน้องใหม่ให้ข้าเจ้าแต่ว่าบางอันกบบ่่้้้้คลิิปใหพพีีนนนออองงงเเ มีแต่ขอยไทยแต่ตอนซื้อตอนเอเชียตอนน้องไห้บางเถื่อกับประเทศไยมันเล็กๆแค่น้อยนะพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้ของเจ้าเด้อเด้อซ้ำอันเด้อเอาขนมไหมเอออะไรด้วยด้วยขอบใจลูกฮารุงะเออเอาเอาเฮียเละเอาไปว่าก็เนียไปว่างไว้ชั้นก็ได้ลูกเอ้ยวางไว้ชั้นก่อนเออพี่น้องเอ้ไนฮารุงะมาพี่ว่า Boy, tầm ơn yang. Lila tên ngon, hoặc yên ngon gây hảo là. Lúc nàng hoàng ngon, nơi bay quân anh quân anh hoàng anh em lưỡng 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 ให้นั่งหน่อยมาเอาพนะคุมาเอาอีกอันนึงอ่ะให้ลูกเอาของเจ้านี่อันไหนล่ะเอาคนละอันได้มันเหลือคนล้านนี่ยเอาหมดเลยลูกเฮ้ยไปปันกันกินพี่น้องเลยเดี๋ยวเอาเงินให้ก่อนของของของเจ้าจักพันน้องใหม่ลูกสิพันสิพันของลายจักพันเช่าอันนี้เด้เช่าโอ้อันนี้เด้สี่สิบหนีพวกหนีไล่กูมูพวกหนีรวยกูมูพี่น้องพวกหนีรวยกูมูเออเพื่อนเจ้าอยู่บ้านนี่บอกพวกเจ้าพักกันอยู่บ้านนี่เมื่อไรวะลูก โอ้มาขายตลอดบ่อนเอาใหม่นี่ขายตลอดขายตลอด,ตลอดแต่ว่าบุคคลเห็นเนาะอ๋อที่จริงรเขาเขาบุคคยจอดจักเยื่ออยู่บ้านนี่เลยแจกขนมแจกยังกับแจกแต่บ้านอื่นบ้านเนี่ยบุคคยจอดจักเกื่อพี่น้องเลยหาเดี๋ยวไปเอาเงินให้น้องก่อนเดี๋ยวทายน้องถาอ่าหาเดี๋ยวไปเอาเงินให้น้องก่อนฮ่าพี่น้องเลยคนหันพี่ดิ่กเขาไปหมดเอาเงินเฮิ่งเติบพี่น้องเลยเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้น้องๆพันก่อนน้องเลย ร่วมทั้งหมดเป็นเท่าไรลูกค่าน้ำใหม่ข้าวซีบข้าวซีบบอืมคันใดเงินนั่นจำนวนพวกเจ้าขายน้ำใหม่นี่เจ้าเฉียาไปซื้อยังแน่นี่ซื้อฮะไปซื้อเกลบผมมีเกลบเจ้าซื้อเกลบผมมีเกลบเจ้าชาเกลบน้องเจ้าชายเกลบน้องอ๋ออ่าสิถามแต่ละคนไปลองเลยผู้นี้เนี่ยนี่ขันใดเงินคันน้ำใหม่เช่าเงินไปซื้อยังลูก ซื้อขนมซื้อขนมอ๋ออพูดนีได้หรอเจ้าเงินไปซื้ออยังลูกซื้อขนมซื้อขนมอืมบ่ซื้อก็ะยาขนมเก็บไว้ซะเนาะมื้อใหม่จังซื่อเนาะนี่ขนมมีกินแล้วพ <c oughs> ูนัหนได้จเจ้าไปซื้ออยังลูกซื้อเกิบซื้อเกิบเอาเกิบขาดบ่อ๋อเบิ่งพูดนีใส่เกิบนอ้องนี่เจา้าใส่เกิบเบอร์อยังนี่เออคือแล้วก็ บ่มันคือสีบ่มีเพราะว่าเกิอบที่นี่อยู่มันเป็นของผู้ใหญ่แต่ว่าของเด็กน้อยซ้ำนี่มันจะเบิดแล้วพี่น้องเง้ยมันจะมีแต่ขวกผู้ใหญ่ที่อายุแบบขจาวกำลังไปหาน้องใหม่หาของป่ายังมาขายนะจะมีแต่แบบนั้นแต่ว่าแบบน้องๆเนี่ยบ่มีพี่น้องเง้ยเกิอบนี่กระแพงไนะเพาเรื่องเกิอบนี่แพงไนะเขาซื้อเมื่อน่ะสักครัวเช่าซีคู่บ่เงินอ้ายเป็นผากมาแต่ไทยนี่ยหาพันเชาซีคู่เนาะเชาหาครูบ่เช่าหาคู่ล้านปลายเลยเนาะ ล้านปลายชอบหาคู่พี่น้องเอ้แต่ว่ามันมีของผู้ใหญ่ในหลังรถนี่แหละมันมีอยู่แต่ว่ามันมีแต่ของผู้ใหญ่พี่น้องเอ้น้องนี่คือซีไซบ่อพอดีดอกนับปองน้องวัดีดอกเจ้าชื่อยัองลูกชื่ออ่ะบอกชื่อดูอน้องฮั่นโอ้แม่พอได้เชือเกือบหายบอกคือผมมีเงินเชือกเกือบลูกผมมีเงินเจ้าก็เลยไปหาน้าใหม่เพื่อจะได้เงินไปเชือเกือบโอ้ผู้นี้พี่น้องไอ้ความคิดดีได้ผู้นีกก้ผู้นี้ได้ใช่ น้องใหม่ไพเป็นคนไปหาลูกชื่ออะไรจ๊อเสือเตยฮเสือเตยนงเตยเตอ๋อไพเป็นคนไปหาน้องใหม่ลูกเคยเองเจ้าเองผู้นี้ได้ชื่อยังลูกชื่อนังนชื่อนังนั่นนังนั่นอ๋ออันนี้ฮะอันนี้อันนี้ได้ชื่อยังลูกถามชื่อก่อนกุ้งมันนี่อกุ้งมณีกุ้งมณีโอเคเดี๋ยวไอจ่ายค่าน้องใหม่ก่อนเดี๋ยวจังน่อยยันก็จะว่าเฮา ย่านก็จะว่าเฮาบ่จม่ใจคันน้ำใหม่นะอันนี้ฮะจ่ายร่วมกันก็ได้บ่คันน้ำใหม่นี่ร่วมกันก็ได้บ่สิเจ้าสิฮู้จักแบ่งบ่นี่ฮู้จักแบ่งบ่ฮู้เนาะคันน้ำใหม่ทั้งหมดเท่าใดร่วมไล่กันดูค่อยาเกิดส่อาอันนี้สิบเอาเอาสิไอ้ใจร่วมกันก็ได้เนาะ เป็นเกลียวซิปมันบ่เออเกลียิปแล้วมันเหลือซิปพันอยู่นี่เด้อ่ะถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนพายิบเป็นคนถือไว้อันนี้ทางเด้อเจ้าเด้อเงินตัวแสนหนึ่งหามันเป็นเออมันเกลียวิปพันคาน้ำหม่เชียเจ้าอยู่นี่เด้อนังเด้ออยู่น้ำกันนี่เด้อเออครับตัวนี้คานน้ำหม่แต่มันเหลือซิปพันพี่น้องเลยเอาสิถ้ามันจังงงเดี๋ยวขอยไปหายน้องพุณจะซิปซิมหาสิมันสิงงงซิปพันนี่ยเจ้าเอาเด้อไปให้เจ้าเด้อซิปพันเด้อและคาน้ำไม้มูนี่อยู่นี่ฮ ข้า,มา,า,กกาวมันไม่เจ้าเก่าอยู่หันแล้วก็ขอให้เจ้าสองคนนี้คนละสิบพันเด้อเออเจ้าปั่นกันเด้อค,คนละสิบพันเพราะผู้นีเ้เราได้เลยดิสิบพันแล้วก็ตัวน,นี้ฮะให้ผู้น, 10, ออน,นี้สิบพันเด้อเออตัวนี้ให้ค้าวมันหม่เจ้าอยู่นี่เด้อให้พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะงงพี่น้องเลยเอ่อจาจะก็ว่าจะงงว่าจะเนี่ฮะ <c oughs> ยืนยันงงเลยพี่น้องเลย เพราะว่าเด็กหน่อยเล่านี่ฮะแบบว่ามันมันกระหนส่งเสริมข้าเจ้าพี่น้องเลยคือข้าเจ้ามาซื้อน้องใหม่มาอันนี้สินะเข้ากะหูวจักคว่ำพี่น้องเลยหูวจักหาหนังหมกน้องใหม่คือผู้นี้ฮะคนมากในิสัยผู้นี้ได้ว่าเกือบขาดแลยฮะน้องใหม่มาขายอยากเอาเงินไปซื้อเกือบนี่พี่น้องคนม,มากในิสัยผู้นี้เอาสิคือคือน้อ,นองๆน,นี่ก็มีความจําเป็นเนาะอ่าแต่ว่าขันเอาหายผู้ใดผู้นึงอ่ะมันมันมันกะพี่น้องเลยคือเขาอยู่หลายคนกะอ่าจักหน่วิวิลีก็เกรงใจแต่ว่ามันเกรงใจหรอกว่า ขันเอาหายผู้หน่อยผู้ร้ายแหละจะคิดว่าในดใดเก่งอันแบบว่าโอ้ยบูยังหายนะหายซ้ำกันดีกว่าอืมอันนี้ละ่ะอันนี้ะน,นะว่างหันหาย,หายคนละสิบพันละเสมอกแล้ว 10, ละเนาะอยู่หันเด้อเจ้าปั่นกันเด้ออันนี้ฮะไอช้ชาเจ้าไปซื้อเอาเอาไปซื้อขนมมื่ออื่นเด้อคนละหาพันอีกเด้อตัว 5, นี้เด้เดอเพราะว่าขั้นหายทีเดียวเรางองอันนี้คล 5, นละหาพันอีกสี่คนนี่เด้ออ่าตัวนี้แตกกันปั่นกันไปราะยังเป็นคนถือนี่ เออเจ้าทือก็ได้เข้าใจนะเนาะเจ้างงอยู่บ่างงงอยู่บ่เข้าใจอยู่บ่เออคือเล็กน่อยเรานี่คือสิเด็กเขาเงเยนบบนี้ได้เขาเงเยนบ่นี้โอ้คันได้เขาเงเยนนะบ่ยากใครเจ้าปันกันพี่น้องเลยเรื่อนเจ้าไก่บะนั่งคนนี้เงื่อนเจ้าอยู่ไก่บลูอยู่เทิงพุ่งเจ้าเฮ็ดหน้าอยู่บ่พ่อแม่เฮ็ดห้าอยู่ อแต่ว่าพ่อกับแม่น่ะบ่มีเงินซื้อเกือบห้ให้วจะไปหาเงินซื้อเกือบเองโอ้อหพี่น้องเลยเข้าใจจุดประสงค์ของน้องแล้วนี่เนีคือจอดขายแค่ทาั้งทีนะพี่น้องเลยผู้ใดก็ไปกายมาก่ายเพราะว่าบ่ค่อยมีผู้ใดที่ว่าแบบจอดซื่อแล้วพี่น้องเลยมือื่นก็สิไปหามาขายอีกว่นี้กาคือเด็กน้อยเราเนี่ยพี่น้องเลยเป็นเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ที่ว่าแบบว่าดิกกว่าจะนอนงเรียนโทรศัพท์ขอเงินแม่ไปวันวันนะพี่น้องเลยคือเล็กน้อยนั่นนี่ฮะหนาส่งเสริมเขาจะหูจักทรรม,มาหากินไปห้าเนม่ายโบยังสินะบางคนเนี่ยโอ้พี่น้องเลยเล็กน้อยบางคนนี่คือไปเรีเห็นนี่ขอแต่งเงินพี่น้องเลยขอแต่งเงินซื้อแม่กับบดอย,ยังไลเอาให้เอาให้เอาให้ใหใหบัณนี้เด็กๆมาใหญ่มากแลก้วก็เริ่เมเบาหนักเริ่เมเบาบาพังคืออันนี้เขาเล็กน้อยแล้วนี่ฮะคือหูแล้วว่าขอน้ำพอน้ำแม่บดอยกับห้าเองหูจักห้าเองพี่น้องเลย อ pocket, ันน oh, ี้กับชื่อเกิบบ่เจ้านะชื่อเกืบโอ้อ่างเจ้าใส่เกิอบไพนี่ลูกื่อยเกิบเจ้าเองโอ้แต่ว่าเจ้าอะไรเกิบคู่ไม่อืโอ้โออืเจ้าเคยเห็นข่อยยั่บ่เคยอันนี้เคยเห็นก่อนมีไพ่เคยเห็นข่อยยั่นี่เคยเจ้าเคยเห็นยังไงบ้านบ้านนี้โอ้เคยเห็นข่อยมาซื้อเครื่องบ่โอ้พู่หนึ่งผู้นี่งผู้หนี่พี่หนึ่งเลยผู้นี่เคยเห็นข่อยเคยเห็นข่อยมาซื้อเครื่อง และห่านต้นนี้ผู้ใดเป็นคนเห็ดนี่ล่ะไอท้ทามนี่นี่นี่ห่านน้อยๆน,น,น,นี่ผู้ใดเป็นคนเห็ดนี่บอกห่านคล้ายเครื่องนี่แม่คล้ยเห็ด <laughs> แม่เจ้าโอ้ <ไป S 1> เพ็่นเห็ดเ,เห็ดไห้ว่าเจ้าไว้ค้ายเครื่องนี่ใบตองมันแหงแล้วเป็นยังไงว่ายังคือเอาอตรงๆเด้ออันใบตองแหงๆเ,เนี่ยขั้นกายปลายไกลมากน่ะและเข้าจามีเครื่องมาว่างสิน่ะ คอยนะเข้าใจบางเท้อคอยเข้าใจบุหวัวเขาใจพิเดียร์คือว่าเขาเจ้าแบบเป็นเครื่องแบบว่ามาตอนแรกๆนะที่คอยกลายไปกลายมาเนี่ยอขาคือว่าเป็นเครื่องเพราะว่าพวกเขาเจ้าแบบเอามาป้าไว้ให้พี่น้องเข้มทางเดี๋ยวพี่น้องมาเอาอยังช่ไหมเขาเพิ่งเพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นกระจกกระจกในหน่อยนะมันม้นขึ้นเาจะเป็นหางขายเครื่องช่นะแต่ว่าคันเป็นบางหันใหญ่ๆที่ว่าแบบเขาเห็นเป็นตูปใหญ่แล้วเขาขึ้นเป็นนางเออัอน้นก็เสือ้อยุ่แต่อันนี้มันเป็นแบบเขาคือเราเพื่อนเขาเล่นเครื่องขันหน่อยนะพี่น้องเลยยังหล่ะ เอาสิเดี๋ยวคันเมืองนาเดี๋ยวคัานไอมีส่งเสือผ่านอแพรเดียวไอสีเอามาชุดโตมาเอเดอคันมืน่อวาเขาได้เจอกันมือหนาเนาะ้าว่ามีเอฟซีผู้ใหญ่ใจบุญพนห้จัดการให้แจกอีกมือหนาเดอแต่ว่าดิโดกับพวกขนมนี่ะเป็นของผู้ใหญ่ใจบุญแต่ว่าเกือบนี่กะมีอยู่แต่ว่า,า,ววามันมันบ่พอดีพี่น้องเลยเกือบมันบ่พอดีน้องๆเพราะมันเป็นเกือบใหญ่ใครไปก็ใช้บ่อได้ว่ามันใหญ่พี่น้องเลย เอา้าเดี๋ยวเป็นยังไงกติดตามทงางเบิ้องอีพี่นาได้เพี่น้องเด้อนะว่าสี่อะไรเครื่องในคล้องมาให้น้องๆบอกพี่น้องไอ้คือพวกนี้กะอกกัดตันยู่เพี่น้องเไงมุจักหาเงินมาสื่อเกือบเองอ่ะสำหรับกินีเขอลาตัวไปก่อนได้เพี่น้องไอ้ผิดพลาดจะได้ขอโทษขออไปในเอฟซีหลายๆนอคันไทยกลายไปกลายมาสเส้นทางแบบนี้คันเห็นหันน้อยแบบนี้พี่น้องไงนอกระ จอดซื้อซอยข้าเจ้าในพี่น้องค์้งขั้นมีหนองหมอกน้อยใช่ไหมเนาะยันบางคนที่ข้าเจ้าในเมืองขาวเจ้าโว้ห่นะว่าเป็นหันคายเครื่องนิดหน่อยวันี้พี่น้องเ์ไงโอเคพี่น้องเ์ไงสำหรับคืนนี้ขอลาตัวไปก่อนนะพ้องเนาะเอาสำหรับคืนนี้ขอบคุณอ่าขอบคุณขอบคุณเอฟซีและการพูดยาบุญทุกท่านที่บังคีบจนจบได้องเด้ออ่ะสบายดีนะพี่แหละสบายดีมั้ยบ่สบายดีเอาบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบาย